เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile แล้วนะครับทุกคน วันนี้ทำตัวแบบดีใจเกินเหตุไง คือต้องเท้าความก่อนนะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับ ที่แฟนผมเนี่ยได้ทำการไปจองมือถือ iPhone สิบเอ็ด Pro Max มานะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะครับทุกคนก็เฮฮากันไปครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมต้องมาบอกก่อนนะทุกคนว่าผมเนี่ยยังเล่นในมือถือ สิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่ iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ยยังไม่ถนัดนะครับซึ่งจอมันใหญ่เกินไปแล้วผมแบบเล่นไม่ค่อยถนัดมือสักเท่าไหร่นะทุกคนยังไงผมจะลองปรับปุ่มหรือว่าปรับอะไรต่างๆในช่วงนี้ดูแล้วก็ฝึกเล่นนะครับอาจจะมี stream บ้างนะทุกคนก็อยากให้ stream ยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับเราจะได้มาเจอกันนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ตามสัญญาครับทุกคนที่ได้เกริ่นไปนะครับเพราะว่าผมได้บอกไปนะครับว่าผมเนี่ยจะทำการสุ่ม Lucky Draw Dark Side นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็น Lucky Draw ที่มาสักพักแล้วแหละแล้วมันมีตัวละคร Legendary ฮะซึ่งเป็นตัวละครที่แบบมี Effect Skill ติดตัวค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ได้ทำการอธิบายไปแล้วและอีกอย่างก็คือนี่ครับ ปืน .ห้าสิบ GS นะครับ ใน skin Calamity นะครับ ซึ่ง skin นี้เนี่ย มันก็เป็น skin แรกที่เป็นระดับ Legendary ของพกนะครับ ก็โห ไม่รีวิวไม่ได้ครับทุกคน โอเค แล้ววันนี้เนี่ย ผมก็จะทำการปรับนะครับเอฟเฟกต์และก็กราฟิกเนี่ย ทุกอย่างให้เต็มเป็น Very High แล้วก็ frame rate เป็น Max นะครับ รวมถึงพวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับผมก็ปรับให้มันสุดเลยนะครับทุกคน แล้วก็มาลองมาดูกันนะครับไอ้เหี้ยมาลองมาดูอยู่แล้วก็ลองมาดูนะครับว่าตัวละครตัวนี้แล้วก็ skin ปืนพกกระบอกนี้นะครับมันจะเฟี้ยวขนาดไหน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเล่นในโหมด multiplayer ก่อนเลยละกันนะครับทุกคนดูดิอ๋อเป็นไง เปิดตัวได้อย่างเฟี้ยวหันมาแบบหล่อเกิน <laughs> ก็เท่ดีเลยทุกคนผมก็เออลืมบอกไปผมก็เสียไปประมาณไม่น่าจะเกิน หมื่น ซี พี นะครับน่าจะไม่ถึงนะถือว่าคุ้มมากนะครับเพราะว่าได้ทั้งปืนได้ทั้งตัวละครที่เป็นระดับ Legendary เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นอยู่ สอง โหมดนะครับ ซึ่งเป็นโหมด Attack of the Night นะครับ ซึ่งโหมดนี้มันเป็นโหมดอ่าติดเชื้อนั่นเองนะทุกคน แล้วมันอยู่ในรูปแบบกลางคืนนั่นเองนะครับ ก็ใส่ Night Mode อะไรก็ว่ากันไปนะทุกคน แล้วผมเนี่ยจะมาเล่นเป็นพก .ห้าสิบ นี่แหละนะครับ ลองมาเล่นยิงซอมบี้ดูสักตาหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราลองไปเล่นแบบเพียวๆใน rank เลยนะครับ แล้วมาเสพกราฟิกดูว่าปืนกระบอกนี้เนี่ย แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะมีอะไรพิเศษเข้ามาใหม่แล้วปืนที่ผมแต่งเนี่ยเออผมลืมบอกไปครับ ผมต้องพาทุกคนมาดูของแต่งก่อนละกันนะครับ ก็ .ห้าสิบ GS นี้นะครับ ซึ่งของแต่งเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนนะว่าของแต่งมันผม fix ได้แบบนี้เนี่ยโคตรดีแล้วนะครับทุกคนซึ่งผมก็ได้บอกทุกคนไปตอนแรกนะ ผมเนี่ยได้ทำการใส่เป็นอัตราการกระสุน ซึ่งมันเป็นของแต่งของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำการใส่เพราะว่ามันจะลบความแม่นยำเมื่อยิงแบบไม่เล็งนั่นเองนะครับมันทำให้เวลาที่เรายิงเนี่ยยังไงมันก็โดนยากครับผมก็เลยปรับเปลี่ยนของแต่งนิดหน่อยนะครับก็เอาเป็นว่าดูเป็นอย่างแรกเลยดีกว่านะครับก็คือปากกระบอกปืนนะครับทุกคนปากกระบอกปืนเนี่ยผมใช้เป็น เอ็ม ไอ พี นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้สนใจอะไรมันเลยครับมันจะมีแบบแสงปากกระบอกปืนรวมถึงความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะแต่ว่า มันมีเพิ่มความแม่นยำยิงแบบไม่เล็งนั่นเองนะครับซึ่งของแต่งที่มันแบบมีเรื่องของเพิ่มความแม่นยำยิงแบบไม่เล็งเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องใส่เจ้าตัวนี้มานะครับส่วนอันที่สองก็จะเป็นลำกล้องปืนนะครับลำกล้องปืนก็ใช้เป็น เอ็ม ไอ พี ครับอันนี้ผมจะเอาเพิ่มเพราะว่ามันจะมีเรื่องของระยะ damage นะครับแต่ว่าความแม่นยำแบบยิงไม่เล็งเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วแล้วมันไปลบความไวในการเล็งครับนี่แหละลบไปเถอะครับเพราะว่าเราใช้ perk ยิงแบบสองกระบอกเราเลยไม่ต้องซูมนั่นเองนะครับทุกคนต่อไป magazine ครับอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน magazine นี้ผมเป็นเอา magazine ใหญ่เลยนะครับเพิ่มความจุ magazine แบบสุดเลยแต่ว่ามันจะลดแบบความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ความไวในการ reload นะครับส่วนความไวในการเล็งเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับส่วนอันที่สี่นะครับเลเซอร์นี้จำเป็นที่สุดเลยนะครับก็คือเป็น อาร์ ที ซี Laser นะครับอันนี้มันจะเป็นเพิ่มความแม่นยำเมื่อยิงแบบไม่เล็งเพียวๆเลยนะครับไม่ลดอะไรเลยแต่ว่ามันจะมีแบบเจ้าพวกนี้นะครับก็มีเยอะเหมือนกันมันจะมีแบบความแม่นยำแบบยิงไม่เล็งแล้วก็ความเร็วในการยิงขณะวิ่งนะครับซึ่งผมลองใช้เปรียบเทียบแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ยังสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้ครับทุกคนเออผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มความเร็วในการยิงขณะวิ่งเนี่ยมันช่วยได้เยอะหรือเปล่าแต่เวลาผมไปเล่นจริงมันไม่ค่อยจะได้เห็นนะครับแล้วอันนี้เนี่ยความแม่นยำยิงแบบไม่เล็งเนี่ยดีกว่าเจ้าตัว เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู มากๆเลยนะครับต่อไปนะครับก็อันสุดท้ายครับนั่นก็คือ perk Akimbo นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้มันจะเป็นการถือปืนนี้พร้อมกันสองกระบอกนั่นเองอันนี้จำเป็นมากๆครับโอเคเดี๋ยวของแต่งก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเราไปลุยกันในโหมดติดเชื้อกันสักหนึ่งตาแล้วเราไปลุยกันใน rank แบบเพียวๆเล่นแบบปืนพกเพียวๆเลยนะครับดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับทุกคนไปอย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี ได้เข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนเป็นไงมืด โอเคแต่ผมรู้สึกว่าเวลาเล่นในโหมดนี้เนี่ยมันจะเปิด night mode ใช่ไหมแล้วถ้าเราไม่เปิดเราก็ไม่เห็นอยู่แล้วนะครับแล้วอย่างก็คือเอ่อเอฟเฟกต์ของปืนกระบอกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาน้อยมากนะทุกคนผมก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าทุกคนจะได้เห็นเอฟเฟกต์มันแบบเต็มตาหรือเปล่าแต่มาเล่นโหมดนี้เนี่ยปืนพกผมว่าเล่นยากนะเพราะว่าซอมบี้มันแบบโอ้โหโถมมาอะไรอย่างเงี้ยต้องลองดูครับทุกคนตอนนี้ผมไม่ได้เป็นซอมบี้ไว้เอาวะเหมือนจะได้ยินเสียงอะไรฟันอยู่ข้างหลัง โอเค ไปครับ ปาไปเลย มาดิเอ้า เรียบร้อยมาครับเป็นซอมบี้ฮะทุกคน โอ้โหก็จะเล่นปืนพกแบบดอทห้าสิบเฟี้ยวๆหน่อยจบแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอฆ่าคนแล้วเราไปเล่นกันอีกตาดีกว่า มาดิ สายจุกวัยรุ่นเมการู้จักเปล่าเขาเรียกว่าซอมบี้เมกาเออ จุดกำเนิดอะเข้าใจเปล่าไอ้น้อง โอ้โหทุกคนไม่อยากจะเป็นซอมบี้เลยว่ะเฮ้ยเจอแล้ว ไปโอ้โหบอทแน่นอนตัวนี้บอทแน่นอนมีอีกตัวหนึ่ง อ้าวอ้าวโดนเหมือนกันเลยเพื่อน <laughs> รู้สึกยังไงบ้าง โอ้ยผมรู้สึกว่ามันจบเร็วมากเลยอะเฮ้ยเจอแล้วตัวสุดท้ายอยู่บนบ้านเจอแล้วจ้าโอ้โหสไลด์ไปจิ้ว ไอ้รอดเว้ยอ้าว กระดักซะเยอะเลยเพื่อนจบเลยเพื่อน เออเรียบร้อยโอ้โหจบโคตรเร็วไปครับทุกคนเดี๋ยวผมขอด่านซอมบี้อีกสักตาหนึ่งแล้วกันรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปอะดิ มาครับในรอบที่สองผมตั้งใจต้องเป็น number one ให้ได้ทุกคนใครจะเป็นซอมบี้เอ่ยเอาวะไม่ได้เป็นมาทุกคนรอบนี้ผมจะไม่ทำแบบเดิมอีกแล้วแต่ขอปาก่อนปาไปแล้วจะไม่อยู่ใกล้เลยคราวนี้เมื่อกี้มันไม่ใช่นับเออเมื่อกี้นึกว่านับซอมบี้โอเคไม่ได้เป็นครับเอาวะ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 เพื่อนเอาไงอย่ามากันเยอะดิเฮ้ยเดี๋ยวหนีไม่ได้ โอ้โหเต็มเลยทุกคน คือซอมบี้มันไม่ตามเลยทุกคนผมแบบลุยเลยแล้วกัน
Enemy in sight.
ลุยเลยแล้วกันเออโอ้โหแรงนะครับเอ้ยโดนสองรอบเองนะเนี่ย
Reloading, cover me.
เอาเรื่องอยู่อยู่ไหนกันเอ่ยตอนนี้ซอมบี้มีแค่สองสองตัวทุกคนแล้วมันหายกันไปไหนหมดไม่รู้เนี่ยเอาวะเพื่อนตามเปล่า โอ้ไม่ได้แล้วทุกคนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีซอมบี้ที่ใช้ปืนได้อยู่ เอออุ้ยแรงจังวะ <laughs> โอเคตั้งโล่ไว้ตรงนี้ปั๊บแล้วก็ ที่มายังไม่มีว่ะ ดักตัวนี้ก่อนละกันซอมบี้มีสามมีสี่ตัวแล้วฮะเออ แรงอยู่นะแรงอยู่นะซอมบี้มันมีสี่ตัวแล้วอะทุกคนเฮ้ยเอาว่ะโดนทิปไม้ผมตัวหนึ่งเฮ้ยอยากจะเก็บแบบกระสุนมากเลยอะผมกลัวแบบอยู่คนเดียวแล้วกระสุนหมดอะ ปาไปก่อน อือหือ ว้าวจัด เอ้ยเอ้ยเจอแล้วว่ะ เกือบตายเออเอาหูทุกคนเอาแล้วเอาเพื่อนมาอยู่ด้วยกันเร็วมาได้เปล่า เออสวยตอนนี้ห้าต่อห้าเลยครับ ถ้าเราอยู่ตรงนั้นนี่แบบผมว่าไม่น่ารอดนะแต่ตอนนี้คือ ซอมบี้มันไม่กล้ามาตรงนี้เลยมันไม่คิดว่าผมอยู่ตรงนี้ปะเนี่ยเฮ้ยมาแล้ววะ โอ้โหยิงโคตรยากเฮ้ย สวยเพื่อน เฮ้ยมันไม่ตายนี่หว่า เออมาดิเดี๋ยวขอตั้งโล่เฮ้ยมาแล้วเออแสบตาไปดิเฮ้ยโอ้โหผมยิงที่มาตัวเอง เกือบแห้งเลยครับเมื่อกี้ เอ้ยเพื่อนเราอยู่คนเดียวที่แบบเก็บหมดเลยอะ โอ้เฟี้ยวเกินมาแล้วโอ้โหมาแล้วว่ะ แห่กันมาแล้วว่ะทุกคน มาเออโอ้โหอีกนิดเดียวโหเสียงเท้านี่แบบเต็มเลยเออ เออ ผมรู้สึกว่ายิงอ่า ซอมบี้นี่มันก็เหมือนยิงคนเลยนะครับเพราะว่าเลือดมันมีเท่ากันไง เออโอ้โห last shot ว่ะเป็นไง last shot ทิปไมล์ขอไปเก็บหน่อยละกันเดี๋ยวกระสุนจะหมด อ่ะโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าแอบโอเคตั้งไว้ก่อนละกัน หลบไปตรงนี้แหละทุกคนตอนนี้ยังห้าต่อห้าอยู่เลยนะครับยังไม่มีผู้ใดเสียชีวิต อ้าวไปแล้วครับหนึ่ง สี่ต่อหกเลยฮะตอนนี้ เฮ้ยแต่ไอ คนที่ อยู่คนเดียวตรงนู้นน่ะ คือแบบโคตรโหดเลยนะ ใช้ลูกซองยิงแบบโอ้โห อยู่คนเดียวแบบเฟี้ยวๆน่าจะเล่นแบบซอมบี้ทั้งวันไปเนี่ย เอาวะเอาวะ
Reloading.
อุ้ยแห่กันมาแล้ว เออโดนไปเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเกือบตายโอ้ดีนะครับผมแบบเอ้ย ดีนะผมมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Reloading. Cover me.
เหมือนมันจะถึงขึ้นเนี่ยมันเป็นบัฟของในโหมดนี้นะครับถ้าเรายิงค่าเยอะนะ เออมาดิ เอาว่ะอยากบู๊ว่ะ โหเวลาก็จะหมดแล้วครับทุกคน เอ้ยมีคนใช้นิวเคลียร์ โอ้โหชนะแน่เลย ถ้าเป็นคนใช้นิวเคลียร์นี่แบบชนะเลยนะครับทุกคนแล้วอย่างก็คือคนเหลือแค่สามคนโอเคเรียบร้อยฮะ
Enemy contact.
เอ้ยผมว่าน่าจะเป็นตัวที่เล่นลูกซองนั่นแหละ โอ้อย่างเอาถ้าซอมบี้ตายพร้อมกันทั้งหมดนะครับเราก็ชนะเลยนะครับทุกคนโอ้โหก็มันอยู่นะทุกคนโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันในแรงกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเล่นได้ง่ายแบบนี้หรือเปล่านะทุกคนไปกันเลยดีกว่าครับ เอาโอเคครับ มาได้มาเป็นโหมด Domination นะจริงๆผมก็เปิดทั้ง Team Deathmatch Domination แล้วก็ด่านวางระเบิดเลยนะครับแต่มาเจอด่านนี้แล้วมัน
Opportunities are reserved for those who are prepared.
ไกล มากนะผมจะยิงยังไงวะเนี่ยเล่นพกอ่ะผมขอใช้ แบบสมองไอ
There is no place for failure.
คิว แปดล้านของผมแล้วกันนะลองดูกันว่าผมจะยิงมันได้หรือเปล่าแล้วรอบนี้เราจะมาดูเอฟเฟกต์ของมันนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนทุกคน
Contact with enemy.
อ้าวยิงไม่โดนเลยโอ้ยิงโคตรยาก เกินไป มาครับอ้อมหลังมา อย่าให้โดนอย่าให้โดนถ้าโดนแล้วเป็นสีมองเท่ง ข้างบนอ้าวโอ้โหเซตเดียว เออสวยเพื่อนเหยียบก่อนเหยียบก่อนเหยียบก่อนใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมาไปอ้าวโดนด้วยเอาผมก็โดน โอ้เกือบตายแล้วน่ะ โอเคผมเจอมุมแล้วเออได้ว่ะได้ว่ะ ล็อกไปก่อนแล้วกันทุกคนยังไงมันก็ต้องมามุมเนี้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
Targets.
อ้าวหัวแตก เฮ้ย
Reloading. Cover me.
มันแรงมากนะถ้าใครเล่น sniper แล้วแบบรู้สึกว่ามีคนมา มีคนแอบมาหาอะไรเงี้ยคือเล่นได้เลยเนี่ยแต่ว่าถ้าเจอแบบเอ่อคนเล่นแบบปืนกลมาประชันหน้าอะไรเงี้ยผมว่าก็สู้ยากอยู่นะครับ ก็ต้องแบบอาศัยพอดีว่าเวลาเนี่ยเห็นปะ มันไม่ได้นะทุกคนแต่ว่าเวลาที่ผมยิงเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกคนสังเกตเลเซอร์อะไรกันเวลาผมยิงไป
For Alliance, everything is worth.
อะเลเซอร์มันจะแบบเบี่ยงเห็นปะมันจะเบี่ยงไปแบบคนละเลนเลยอะปืนซ้ายยิงออกขวาปืนขวายิงออกซ้ายอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเวลายิงจริงๆเนี่ยเอ้ย ดูดิโอ้โหมันไม่โดนได้ยังไงวะเนี่ย แล้วเวลายิงนี่คือมันเล็งยากอะเหมือนมันจะโดนแต่มันไม่โดนอะไร อย่างเงี้ยทุกคนลองไปเล่นดู
I'll do what I must to complete mission.
แต่ก็ถ้าใครฝึกเนี่ยเห็นปะถ้ามันโดนมันก็โดนถ้ามันไม่โดนมันก็ไม่โดนฮัลโหลปืนแล้วแต่ใจปะเนี่ย หมาเอ้ยไม่โดนอ๋อเซตเดียวจบ เอาวะ
Reloading, cover me!
เอาวะ เอาวะ เอาไป เอาไปยังไงล่ะครับยังไง ยังไงบี ปล่อยรถไป รถอ้อมไปไหนวะเนี่ยมันเจ็บบีอยู่โอ้โหไอ้รถบ้าโอ้โหเรียบร้อย โอ้รถผมไปไหนวะหน้าเอาวะทุกคนแล้วผมมา เอ็ม วี พี ได้ไงวะเนี่ยผมเล่นแบบโคตรไก่
For Alliance,
เลยอะเล่นแต่พกเนี่ยลองดู
everything is worth
เออ
Enemy contact!
หลังเปล่าโอ้โหไม่น่ารอดครับทุกคน ตอนนี้ไม่ได้จุด B ไปแล้วว่ะถ้าเจอแบบเนี้ยมันเอาหัวแบบ โผล่มา
I'll do what I must to complete mission.
นิดเดียวอย่างเงี้ยคือยังไงมันก็ยิงยากครับทุกคนมันเล็งแบบตรงจุดไม่ได้อะ เอาไงดีวะเนี่ย รู้สึกว่ามันจะดันบ้านเราเปล่า มาวะ มาวะ อะไรวะนะ เออโอ้โหไล่ยิงเกือบจะไม่ได้จุด B โอ้โหโคตรแรงสะดุ้งผมบอกสะดุ้งอีกนิดเดียวสะดุ้งอยู่นะทุกคน คิวไปสิบสองตายห้าโอเคอยู่นะเฮ้ยถือว่าดีมากเลย
For Alliance, everything is worth
นะผมไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้เลยอะจุด B ไปลองเช็คจุด B กันดูเอ้ยเรียบร้อย สวนไป มา ไม่มาว่ะมาเฮ้ยยังอยู่โอ้โห timing ว่ะเสียจังหวะนิดนึงมันปล่อยจุด C ว่ะทุกคนลองเหยียบดูแล้วกันเผื่อได้เผื่อได้มันไม่มาว่ะเอ้ยมันไม่รู้ป่ะน่ะตอนนั้นน่ะโอ้โหเวลาหมดนี่เอง โอ้ทุกคนคือแบบ เล่นได้นะแต่ในด่านนี้มันยากตรงที่ว่ามันไกลไปอ่ะผมรู้สึกนะครับโอ้ เพื่อนแต้มเราแบบโดนนำว่ะเราต้องชนะนะเพื่อนขอร้องโอ้แต่ว่าผมลืมพูดไปเลยอ่ะเอฟเฟกต์ตอนที่เราโอ้โห
In my life.
เฮ้ยช่างมัน
Contact with enemy.
เอฟเฟกต์ตอนที่เรายิงตายอ่ะคือแบบมันเหมือนเกมแปดบิตอ่ะเวลาที่ยิงแล้วมันตัวแตกเป็นอะไรสักอย่างนะผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันทุกคนก็ลองดูนะครับ โอ้โหดูดิ โอ้ตอนนี้จุด B จุด C มันเอาได้หมดเลยอะ ไป ข้างหน้าวะ ไม่ได้ครับทุกคนเห็นป่ะเวลาที่มันมีบังเกอร์แบบเนี้ยคือเราไม่มีสิทธิ์ยิงมันโดนเลยอะ อ่าบังเกอร์หลบพอดีเว้ย เอาดิเอาดิ ยังไงก็ต้องชนะให้ได้อะ
Enemy contact.
เอาดิเอาดิเอาดิ
Headshot.
B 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 เออสวย โอ้โหไม่น่าได้โอ้ เกิน สิบห้าคิวโอ้โหเล่นพก เอ็ม วี พี ทุกคนคิดเอา
For Alliance, everything is worth it.
เฮ้ยผมไม่ ยอมแพ้ต้องเอาให้ได้ทุกคน ไปครับ ขออย่ายอมแพ้เข้าใจเปล่า ขออย่ายอมแพ้โอ้โหเต็มหัว ขออย่ายอมแพ้โอ้โหหมดหวังป่ะวะเนี่ย โอ้ยาก เกินแล้วมัน
I'll do what I must to complete mission.
จะไปเล่นยังไงได้นะ ผมว่ามันเหมาะกับด่านวางระเบิดกับด่านทีม deathmatch มากกว่านะ ในด่านนี้ดันไปแล้วก็ยากจัดอะ เออเอาอีกนิดเดียวสวยเพื่อนเอาฆ่าตัวตายเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนไปเอาซีว่ะเฮ้ย
For Alliance, everything is worth it.
เอาว่ะ ทุกคนเฮ้ยเยอะเกิน เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวได้ปะ ได้ปะ เออไปครับเฮ้ยเพื่อนเราได้ C ว่ะเฮ้ยโอ้ย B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  มีสิทธิ์ครับจังหวะนี้มีสิทธิ์ทุกคน ไปยังไม่ได้โอ้โห เฮ้ยถ้ามันเอา A ได้เนี่ยเราแพ้เลยนะน่ะอย่านะเพื่อนอย่า ขอร้องใกล้ชนะ
Do what I must to complete mission.
แล้ว ไป โอ้ my gosh เอาว่ะ B B รู้สึกว่ามีระเบิดอยู่ของเพื่อนเราเอ้ย ไม่ใช่ของเขาโอเค เอาว่าสามจุดเว้ยมาว่า เฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องรู้จักเอาเรื่องปะ ปาไฟอยู่ตรงนี้แล้วจะหลบตรงไหนวะเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ย นั่งโชว์เลยแล้วกัน โอ้โหเป็นไงไฟไฟ มีไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยถ้าผมนั่งเล่นแบบเอออยากลองเหมือนกันเอาเพื่อนนี่หว่าจบเลย อยากลองคอนเทนต์แบบว่านั่งแบบเก๊กแล้วมันไม่เห็นเราอะไรเงี้ยอยากลองอยู่เหมือนกันว่ามันจะทำได้หรือเปล่า มันมีระเบิดยุงว่ะ เออโอเคสวยสวยสวยอย่าให้มันได้บีขอร้อง เออ เฮ้ยอยู่ไหนวะน่ะเฮ้ยมันมี sentry gun ว่ะเอาไม่ได้แล้ว โอเคคุมจุด B มีสิทธิ์ชนะแล้วครับทุกคนมีสิทธิ์ชนะแล้วโคตรลุ้นเลยอะตอนนี้ผมเล่นพกแล้วผมชนะเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะแพ้แบบแน่นอนอะ โอ้โห เห็นไหมครับคือเราเล็งโดนยังไงมันก็ไม่ตายครับยี่สิบสองคิวตายสิบสามเป็นไงดีนะไม่ตายยี่สิบอะ
For Alliance, everything is
โอเคมันได้จุด B ไปแล้วครับแต่เราชนะแน่นอนเนี่ยทุกคน โอเคไปนั่งโชว์เลยแล้วกัน เป็นไงโอ้โคตรเท่เป็นไง เฮ้ย เท่จัดเอา
Contact with enemy.
โอเคโอ้โห เอฟเฟกต์ก็สวยคนเล่นก็โหดอะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมจนจบเนี่ยเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย